บรรดาพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ญาติมิตรสนิทกัน พร้อมทั้งกัลยาณมิตรทุกๆท่าน วันนี้ต้องบอกว่า ต้องฝืน และกระทำ ทางปาก ให้ดีที่สุดเนื่องจากว่า มันปวดฟัน แล้วก็ทั้งสองข้างเลยแล้วก็ ดูเหมือนเหงือกเป็นหนอง ก็เลย พยายาม พอฉันยาแก้ปวดไปเสร็จเรียบร้อย พอจะดีขึ้นก็พยายามประคับประคองพูด เนื่องจากว่า เมื่อวาน ก็จัดสถานที่และวันนี้อีกวันจัดสถานที่ก็คงจะแล้วเสร็จ เนื่องจากว่า เราจะเริ่มงานกัน ตั้งแต่วันที่ เก้า เราจะมีพิธีขอขมากรรม แล้วก็วันที่สิบ ก็ ญาติโยมก็คงจะทยอยกันมาร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตกัน แล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดก็จะมีการสวดกันยักษ์ และวันที่สิบสอง ก็เขาจะมีกระตั้วมาเล่นตอนเย็นๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง นะแล้ววันที่สิบสาม เป็นวันตัดหวายลูกนิมิต เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับเจ็ดนาที ท่านที่ ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพ สร้างอุโบสถหลังนี้ก็ตาม เป็นเจ้าภาพลูกนิมิต ลูกหลักก็ตามลูกบริวารก็ตาม คณะสงฆ์วัดสุทธาราม ซาบซึ้งในพระคุณของท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกลุ่มหลัก ก็คือคณะที่มาร่วมด้วยช่วยกันทอดกฐินสามัคคีสามปีติดต่อกัน เราเก็บเล็กผสมน้อยเงินทุกบาททุกสตางค์เอามาบูรณะอุโบสถ ยกโบสถ์ไปสองชั้นเสร็จเรียบร้อย ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบแล้วว่างบประมาณถึงยี่สิบ ยี่สิบสามล้าน โดยประมาณนะ อาจจะคาดเคลื่อนบ้าง สิ่งเหล่านี้ เป็นเงินของชาวบ้าน พ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เห็นการไกลว่าพระพุทธศาสนานั้น จะยั่งยืนยาวหยัด สถาพรอีกนานแสนนานจึงร่วมด้วยช่วยกัน ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา หลวงตาเองก็ขอให้คำมั่นว่าจะดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ และก็เท่าที่จะที่สุดของมัน นอกจากนี้แล้ว ห้องจักษุแพทย์ ก็ ใกล้ ใกล้บริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะ และขณะนี้เราก็ส่งเอกสารต่างๆเนี่ย เข้ากระทรวง เพื่อให้กระทรวง สาธารณสุขมาตรวจดู สถานจักษุแพทย์ของเรา และเขาก็จะมีการประชุมกันวันที่หนึ่ง นะเราเสียดายที่ผ่านมา เรามารู้ช้าไปว่าเขาประชุมกันทุกวันที่หนึ่ง มิฉะนั้นของเราก็คงจะ ได้รับการพิจารณา ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านจะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนอีก ก็เลยต้องคอยไปถึงวันที่หนึ่งมีนาคม ก็จะไปรู้ก็ประมาณ ปลายเดือนมีนาคมถึงจะรู้ว่าเรียบร้อยหรือต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ฉะนั้นห้องจักษุแพทย์ก็หวังว่าจะเอื้ออำนวยสวัสดิผลให้กับพวกท่านทั้งหลาย ที่ มีปัญหาทางสายตาได้บ้าง ที่ทำห้องจักษุแพทย์เนี่ยก็เนื่องจากว่า ทุกๆปีเนี่ยมีพี่น้องที่พิการทางสายตา ทั้งสองข้างเลย จำนวน เจ็ดสิบแปดสิบ คน มาขอบวช พราหมณ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สิ่งเหล่านี้ เขามีความกตัญญูต่อพื้นแผ่นดินเรามากมาย แล้วก็ มาดูแล้วด้านสายตาคนก็เป็นกันมาก ก็เลยตัดสินใจ ลองทำเรื่องสายตาดู ขณะนี้ก็มอบให้ คุณหมอ ได้ดูแลตรงนี้ก่อน นะด้านการจะซื้อจัดอะไรเงี้ยนะ เราก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกตรงนี้ไม่มีความรู้เลย แต่ก็อาศัยคนนู้น แนะนำบ้างคนนี้แนะนำบ้าง แล้วก็เอามาประมวลกัน นะก็ขอขอบใจทุกๆน้ำใจ นะ แล้วก็ หลายสิบ สายหลายสิบสายโทรศัพท์เหลือเกิน ที่โทรเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ตอบไม่ได้รับเลยเพราะมันปวดเหงือกปวดฟัน คางบวมหมดสองข้าง นี่พยายามค่อยๆพูดที่สุดเลยนะก็หวังว่าคงจะหาย หายทันในวันงาน พอมันจะหายเมื่อวานนี้ก็ไปยกกระถางต้นไม้ไปดูตรงนั้นไปดูตรงนี้ก็ ต้นไม้ก็ใช้ต้นพุทธรักษาประดับ นะเพราะคำว่าพุทธรักษาเป็นชื่อนามที่เพราะ ก็อยากจะให้ ท่านทั้งหลาย เข้ามาแล้วก็มีต้นพุทธรักษา นะนอกจากนั้นก็จะมีต้น เอธรณีสาร ทางปากประตูเข้า นะ ก็หมายถึงว่าใครที่ไม่ดีใครที่บกพร่องอย่างไรเข้ามาแล้วก็จะได้หมดความบกพร่องไป ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายในวันที่สิบสามซึ่งเป็นวันตัดหวายลูกนิมิต ขอท่านทั้งหลายถ้ามาถึงบริเวณงานได้ สิบหกนาฬิกาก็จะเป็น ที่ขอบอกขอบใจมากมายเหลือเกินอาตมาก็ยังอยู่เวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งคาดว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็คงจะมาในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงครึ่งคาดว่าท่านจะมาถึง นะเมื่อท่านมาถึงหลวงตาก็จะถวายการต้อนรับท่านกราบท่านเสร็จเรียบร้อยก็จะออกจากวัดไป ให้ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันดำเนินการบริหารงานกันให้เสร็จเรียบร้อย เพราะโบราณอาจารย์เนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่นิยมให้เจ้าวาดอยู่ในวัดขณะที่ตัดหวายลูกนิมิต แล้วก็สวดผูกพุทธสีมา นี่นะก็เลยต้องบอกท่านทั้งหลายว่าความบกพร่องจะต้องมีแน่นอนแต่ก็จะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นี่ก็บอกท่านทั้งหลายไว้ อีกประการหนึ่งตั้งใจเหลือเกินนะคิดว่าอยากจะ เอะทำ เอะถั่วเขียวต้มน้ำตาลแล้วก็แกงบวชฟักทองไว้แจกญาติโยมทุกท่าน เออคนละสองถุงสองถุงแต่มานั่งคิดแล้วเนี่ยถ้าญาติโยมมาเยอะคนนั้นได้บางคนนี้ไม่ได้บ้าง และบางคนก็ทานบางคนก็ไม่ทาน แล้วคนก็ เอะอะก็ขอ จากให้คนละ อย่างละถุงก็ขอไปฝากคนนั้นขอฝากคนนี้ให้ไปท่านก็ดีใจคนหลังก็ขอเพิ่มอีก พอไม่ให้คนหลัง คนหลังก็ตำหนิอีก พอให้ไปหมดอย่างนี้ คนหลังๆเลยก็เลยไม่ได้เลย ก็เลยมานั่งตัดสินใจ มันยุ่งยากมากมายเยอะแยะงดดีกว่า งด เพราะจะได้ ประหยัดพลังงาน อีกหลายคน นะก็จึงขอบอกท่านทั้งหลายไว้ นะอย่างนี้ส่วนท่านที่มาแล้วเนี่ย เราก็จะมีน้ำน้ำน้ำที่มูลนิธิผลิตไว้เองนี่แหละ ญาติโยมก็มาหยิบดื่มเองได้นะหรืออาจจะมี มีบุคคลเจ้าหน้าที่ของเราคอยเดินบริการ นะและเราเองก็บอกได้ว่าเราไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ใช้บริการ นักเรียนหรือครูโรงเรียนวัดสุทธาราม และโรงเรียนมัธยมวัดสุทธาราม เราไม่ใช้ เพราะไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากมีปัญหาแล้วก็ไม่ขอความร่วมมือเลย ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะกลัวเหลือเกินเดี๋ยวนี้ กลัวแม้แต่จะมาปรึกษาเรื่องโรงเรียนเราก็ไม่อยากรับรู้ใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะปัญหารู้หน้าไม่รู้ใจปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ อาตมาเลยไม่อยากจะไปรับรู้ทั้งสองโรงเรียนเลย นะ ทั้งทั้ง ผู้บริหาร โรงเรียนมัธยมเนี่ย <coughs> ท่านก็ตั้งใจทำงาน สี่เสือตั้งใจทำงาน <coughs> ก็ขอดีใจ ดีใจ ที่ไม่ได้ใช้บริการเนี่ย นะก็เนื่องจากว่า กลัว กลัวคนนู้นเอาไปลงฟองดูกลัวที่สุดฟองดูตอนนี้นี่บอกด้วยใจจริงเลย เพราะฟองดูเนี่ยเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองแต่เวลาผลกระทบ เกิดกับคนอื่นฟองดูไม่เคยรับผิดชอบเลย นี่เรื่องฟองดูเพราะในปัจจุบันนี้เรื่องเราก็ยังอยู่อยู่ในฟองดู อยู่ เนี่ยเราก็จะคอยดูว่ามันจะจบอย่างไรและญาติโยมทุกท่านก็อยากจะรู้ว่ามันจะจบอย่างไร ก็เหมือนกันนะ หลวงตาไม่ใช่ไม่อยาก จะเอาเจ้าหน้าที่ เอ่อโรงเรียนพวกครูพวกนักเรียนมาใช้ปกติแล้วงานวัดสุทธารามเนี่ยทุกครั้งนะจะต้องใช้นักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดสุทธาราม แม้แต่เจ้าเอ่อท่านพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารเสด็จเจ้านายเสด็จมาก็เอาโรงเรียนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันทั้งนั้น ไม่เคยปล่อยปละละเลยเลยแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีปัญหาเรื่องฟองดูแล้วมีปัญหากับครูที่ไปลงฟองดูอะไรอย่างเงี้ยใครก็ไม่รู้มือดีไปลงอย่างนั้นก็เลยกลัว ขยาดก็เลยตัดสินใจ ไม่ใช้เลย ไม่เอาเลย นะนี่เหตุผลเป็นอย่างนี้ฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย เราก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งว่า เราก็จะมีการบวชพระฉลองฉลองโบสถ์ใหม่ ถ้าใครมีศรัทธาอยากจะบวชเจ็ดวันสิบห้าวันนี้ก็ขอเชิญนะก็มามาบอกได้ยังต้องการอีกประมาณสองท่านนะใครที่มีความประสงค์อยากจะบวชไม่ต้องเสียสตังค์ไม่ต้องอะไรเลยนะเราก็จะบวชในวันที่ วันที่ยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชานั่นเอง นะใครที่มีความประสงค์ก็บอกต่อๆกันด้วยนะ ก็ขออนุโมทนาขอบใจขอทุกท่านเนี่ยจงประสบแต่ความสุขความเจริญ จงอย่าได้มีอุปสรรคมากมายแบบหลวงตาเลย ตอนนี้อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินก็ยังไม่รู้ว่าจะ ผ่านอุปสรรคไปได้มากน้อยเพียงใด แต่ถึงอย่างไรเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะจงอย่าประมาทหลวงตาก็พยายามไม่ประมาท ทำทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่ว่าการเงินของวัด แล้วก็ระเบียบของวัด แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็ พอเสร็จจากการปิดทองฝัง ลูกนิมิตเสร็จก็จะ เรียกโรงเรียนทั้งสองโรงเรียน มาทำสัญญาเช่า เช่าที่ เช่าที่พื้นที่ธรณีสงฆ์ที่โรงเรียนตั้งอยู่ ซึ่งระเบียบอันนี้มันมีนมนานแล้ว แต่เราก็ไม่เคยได้เอาออกมาใช้ เนี่ยถ้าไม่เอาออกมาใช้โรงเรียนจึงเข้าใจว่าเป็นที่ของโรงเรียนเอง ด้วยเหตุนี้ ก็ปรึกษากันมาหลายๆฝ่ายแล้วก็บอกว่าให้ทำสัญญากัน ทำสัญญาถ้า เลยสามปีไปเขาเรียกกันว่าสัญญานานปีเราก็จะทำครั้งละสามปีสามปี นี่ก็บอกท่านทั้งหลายหรือท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงนี้เสียงตามสายนี้มีความเห็นอย่างไรก็ส่งเป็นข้อความมาก็ได้อ่านนะอ่านได้แต่ แต่อ่านแน่นอนทุกทุกทุกนั่นแหละ ได้อ่านหมดนะวันนี้ก็ขอปารภพจนกถาไว้เพียงเท่านี้ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองดูแลพ่อแม่ให้มีความผาสุกนะและขอทุกท่านจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปจากพวกเราทันทีสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุโวลาคันตุสุลคันตุ นะ สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลาโภชโยนิจังอายุวันโนสุขังพระลังจงบังเกิดกับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมลูกหลาน กัลยาณมิตรทุกท่านโดยทั่วหน้ากันสวัสดีและขอเจริญพร
ต้องการความรู้ให้คบบัณฑิต ต้องการผู้อุปถัมภ์ให้รู้จักเจียมตน ต้องการให้ได้ผลให้มีความขยัน ต้องการพละ ให้บริหารร่างกาย ต้องการนายให้มีความยุติธรรม ต้องการสมบัติให้มีความกตัญญู ต้องการเศรษฐีให้รู้จักประหยัด ต้องการมีมิตรให้เสียสละและจริงใจ ต้องการสบายให้สร้างความดี ต้องการความสงบให้ประหยัดคำพูด ขอ ส่งความ มีไมตรีกับ พ่อแม่พี่น้อง ญาติโยมสาธุชนที่ติดตามฟังรายการแง่คิดอยู่ในเช้านี้โดยทั่วหน้ากัน ท่านทั้งหลายวันนี้ขณะที่บันทึกเทปอยู่ขณะนี้ มีพระเพื่อนๆกันที่เรียกกันว่าเพื่อนสาธมิก อยากจะฟังและอยากจะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดหนองคายบ้างอุดรบ้างขอนแก่น ลงไปถึงจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นทางเดินสาย ในสายทางนี้ ในสมัยก่อนน่ะ เราจะขึ้นชื่อลือนามเกี่ยวกับหลวงปู่มั่น ผู้เป็นแม่ทัพหรือจอมทัพธรรม ที่นำสันติสุขมาให้กับพี่น้องชาวอีสานเป็นอันมาก หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านมั่นในความกตัญญูท่านมั่นในความดีท่านสรรสร้างสร้างคนให้มีคุณธรรม ในสมัยนั้นน่ะที่หลวงปู่มั่นเป็นจอมทัพธรรม ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะผู้ก่อการร้ายเรียกกันว่าคอมมิวนิสต์ ท่านก็สามารถเอาชนะจิตใจคนเหล่านั้นได้สามารถนำพวกหลงผิดกลับมาบวชเป็นพระสงฆ์ และตั้งอยู่ในสุจริตธรรมก็เป็นอันมาก ด้วยเหตุเนี้ยสาย สายทางธรรมะ จึงมีพระป่า ขึ้นตรงกับหลวงปู่มั่น ที่ มุ่งหวังความสงบมุ่งหวัง พระนิพพานในอนาคตการ จึงเข้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าโดยมีพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เนี่ยเป็นจอมทัพธรรมคอยจำแนกแจกจ่ายองค์ธรรมต่างๆให้พระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาได้รับทราบ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมา ในประเทศไทยเราก็ด้วยสายธรรมะสายนี้ไม่ใช่น้อยทีเดียว ตลอดระยะเวลาอันยาวไกล ในสายจังหวัด หนองคายอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์ แล้วก็จังหวัด จังหวัดมหาสารคามจังหวัดเลยจังหวัดนครพนมเนี่ย ล้วนแต่มีพระที่เป็นกองทัพธรรมสายหลวงปู่มั่นเป็นอันมาก ฉะนั้นวันนี้ ก็ขอ กล่าวเลยว่า ขอกล่าวเลยว่า น้ำตกจากสันภูพานอุทยานแห่งธรรมะ อารยธรรม ห้าพัน ปีธานีผ้า มีขิบ แดนเนรมิตหนองประจักษ์เลิศละกล้วยไม้หอมอุดรสันสันสันชัย เนี่ยท่านทั้งหลายที่เป็นคำคำขวัญของจังหวัดอุดรซึ่งจังหวัดอุดรเนี่ยเขามีคำขวัญยังมีอุทยานแห่งธรรมะ น่าคิด น่าทบทวนว่าดินแดนแห่งจังหวัดอุดรเนี่ย มีแง่คิดมากมายที่พวกเราจะสรรสร้างกันได้และจังหวัดอุดรเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ เป็นมีสัญลักษณ์รูปตาจังหวัดเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ประจำคอยปกป้องปกป้องรักษาประชาชนพี่น้องในจังหวัดอุดรเป็นอันมากเราก็มี องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นสัญลักษณ์ <coughs> ประจำอยู่ที่จังหวัดอุดรอาตมาเคยไปมาหลายครั้ง จังหวัดอุดรไปครั้งใดก็ต้องไปที่ องค์ท้าวเวสสุวรรณ เราถือว่าไปแล้วสบายใจก็ไปนอกจากนั้นแล้วก็ไปดูที่หนองประจักษ์ หนองประจักษ์เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย สมัยรัชกาลที่สี่หรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะ หลวงประจักษ์เนี่ย เป็นผู้สำเร็จ ราชการต่างเนตรต่างกัน ลงมาดูแลในจังหวัดอุดร ซึ่งในสมัยนั้นน่ะในจังหวัดอุดรเนี่ย รู้เหมือนจะปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะประเทศไทยของเราเนี่ยกับฝรั่งเศสต้องทำสนธิสัญญาฉบับที่สามตุลาคม รัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งหนึ่งสองนะห้ามประเทศไทยตั้งกองฐานฝั่งขวาแม่น้ำภายในยี่สิบห้า กิโลเมตรขณะนั้นน่ะพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยเป็นข้าหลวงต่างพระองค์เสด็จไปจังหวัด จังหวัดดังกล่าวมาเนี่ยแล้วก็จัดระเบียบปกครองเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยก็ไปตั้งกองบัญชาการทหารทหารอยู่ที่เมืองหนองคาย ด้วยเหตุการณ์ที่เรามีการสนธิสัญญากับประเทศฝรั่งเศสเราจึงต้องเลื่อนเคลื่อนย้าย กองทหารเนี่ยมาในจังหวัดอุดรธานี แล้วท่านก็สรรสร้างจังหวัดอุดรธานีให้เจริญรุ่งเรืองตราบเท่าทุกวันนี้ ท่านหลวง พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเนี่ย เป็นผู้มีบทบาทเกี่ยวกับการ การสรรสร้างในจังหวัดอุดร ปัจจุบันนี้อนุสาวรีย์ของท่านก็ยังสูงเด่นเป็นสง่ายืนตระหง่านอยู่ที่ ในตัวจังหวัดอุดร และในจังหวัดอุดรเนี่ยกับจังหวัดหนองคายเนี่ย ในจังหวัดหนองคายเนี่ย จะมี มีเขาเรียกอะไรนะ อนุสรณ์หรือว่าเป็นอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ ก็ พระเจ้าน้องยาเธอ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมก็เป็นผู้ปราบฮ่อในสมัยนั้นนี่ท่านหนึ่งที่มีบทบาทฉะนั้นในเรื่องราวเหล่านี้ด้านประวัติศาสตร์ก็คงจะไม่พูดถึงเราก็จะมาพูดถึงในตำนานเท่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เล่าสู่กันฟังสืบสืบต่อกันมาเป็นแง่คิดสืบต่อไปก็แล้วกันขอท่านทั้งหลาย อย่าได้ จดจำให้ขึ้นใจนะ แต่ถ้าจดจำได้ขึ้นใจต้องทบทวนว่า ตรงเนี้ยที่พูดไปเนี่ยเป็นแนวความคิดเท่านั้นเองเป็นแง่คิดเท่านั้นเอง จะมีข้อมูลเค้าโครงเป็นเรื่องจริงก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้พูดเองก็ได้สดับรับฟังมาอย่างนั้นแล้วก็จดจำมาเล่าสืบสืบต่อกันมา กล่าวกันว่า มี ภูกำพร้า ภูกำพร้าเนี่ยนะอยู่จังหวัดไหนท่านทั้งหลายปัจจุบันนี้พวกเราต้องเข้าใจและต้องรู้จักคำว่าภูกำพร้าปัจจุบันภูกำพร้าก็คือพระธาตุนครพนมนั่นเองเรียกกันว่าภูกำพร้า ในภูกำพร้าเนี่ย มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่เขาบรรจุพระอุรังคธาตุน่ะประชาชนทั่วทุกสารทิศก็แห่แหนกันมาร่วมพิธี แห่พระบรมสารีริกธาตุและมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุของจังหวัดนครพนมมากมายเหลือเกินกล่าวฝ่ายถึงพี่น้องทางจังหวัดอุดรราชธานีนี่แหละนะในจังหวัดอุดรราชธานีเนี่ยนะ <coughs> ปรากฏว่าพี่น้องได้ยินข่าวล่ำลือว่าจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ดีอกดีใจ ก็ตัดสินใจมีสิ่งของต่างๆที่มีคุณค่า และกล่าวกันว่ามีพระธาตุส่วนหนึ่ง ประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดอุดรเนี่ยก็แห่แหน ส่วนพระธาตุส่วนเนี่ยเพื่อที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานหรือไปบรรจุที่ ภูกำพร้าด้วย เนี่ยพอ เดินทางออกจากจังหวัดอุดร กล่าวกันว่าเดินรถละเข้าไป มันถนนหนทางสมัยก่อนยังไม่มีแบบนี้ รถละเข้าไปเรื่อยถึงในป่าเพื่อจะไปถึงจังหวัด ภูกำพร้าหรือนครพนมน่ะ ก็เดินรถละมาตกพบค่ำในคืนวันนั้น ประชาชนทั้งหลาย แห่แหน พระธาตุในส่วนนี้สิ่งของที่จะไปบรรจุในในการบรรจุที่ภูกำพร้าเนี่ย ก็ พักผ่อนกัน ทีนี้พอพักผ่อนกันก็ไม่รู้ว่าจะอัญเชิญของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระธาตุเหล่านี้ไปตั้งอยู่ตรงที่ใด ก็เห็นออกมีตอไม้อยู่ตอหนึ่งนะก็อัญเชิญพระธาตุส่วนเนี่ยไปตั้งไว้ที่ตอนั้น เมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยก็พักผ่อนอิริยาบถกัน รุ่งเช้าก็ต่างคนต่างแห่แหนไปที่ภูกำพร้าต่อไป พอแห่แหนไปเสร็จเรียบร้อย กล่าวกันว่า พอไปถึงเนี่ย เขาบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ที่พระอรหันต์เนี่ย อัญเชิญมา บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะตรงนี้ท่านทั้งหลายขอยุติไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง ก่อนนะบรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะได้ย้อนกลับมาตรงนี้นะ พอบรรจุเสร็จเรียบร้อยก็ไม่สามารถจะเอาของมีค่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระธาตุในส่วนที่เหลือตรงเนี้ย บรรจุได้ ประชาชนที่ไปจากจังหวัดอุดรหรือเมืองอุดรเนี่ย นะก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไม่สามารถจะได้บรรจุแล้ว ก็เลยต้องแห่พระธาตุกลับ พอแห่พระธาตุกลับมาเพื่อจะเอากลับยังเมืองอุดร คั้นมาพบค่ำตรงที่เดิมน่ะ ก็ตัดสินใจอัญเชิญพระธาตุส่วนเนี่ยไปตั้งไว้ที่ตอไม้นั้น ทุกคนเห็นอ้าว ตอไม้นั้นน่ะ มีกิ่ง กิ่งไม้เนี่ยงอกขึ้นมาได้ขณะที่แห่ไปเนี่ยยังไม่มีกิ่งไม้งอก แต่กลับมามีกิ่งไม้งอกแล้วก็ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ยวางบนตอไม้นั้นตามเดิม ต้นไม้เนี่ยเกิดงอกออกมา ทุกคนก็เห็นเป็นอัศจรรย์ก็เลยตัดสินใจเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ บรรจุไว้ณที่ตอไม้ตรงนั้นแล้วก็สร้างพระเจดีย์ คุ้มห่อ พระธาตุในส่วนนี้ เนี่ยตรงนั้นน่ะเรียกกันว่าพระธาตุคำแก่น นะพระธาตุคำแก่น แล้วก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจึงเป็นที่มาของจังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นเนี่ยจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระธาตุคำแก่น ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่วัดเจติ เจติยภูมิตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เราท่านทั้งหลาย ที่บ้านเนี่ยอาตมาเคยไปมาหลายครั้ง ไปนมัสการพระธาตุคำแก่น เนี่ยประชาชนก็บรรจุไว้พระธาตุส่วนนั้นไว้ที่พระธาตุคำแก่นและประชาชนก็แยกย้ายกันกลับจังหวัดอุดร เนี่ยความศรัทธาของชาวบ้านชาวเมืองเขามีมากมายเขาจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเขาก็ยอมทน ให้แห่แหนไปให้จงได้ เนี่ยฉะนั้นจังหวัดอุดรเนี่ย นะเป็นที่มาแห่งพระธาตุคำแก่น ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบไว้ตรงนี้ประโยคหนึ่ง และอีกกรณีหนึ่งเมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่าจะหยุดพักตรงนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งก็ขอย้อนกลับมาที่พระธาตุ นครพนม ในพระธาตุนครพนมเนี่ย กล่าวกันว่า มีพี่น้องทุกคนเนี่ยดีอกดีใจเมื่อทราบ ความว่าที่ภูกำพร้าเนี่ยจะมีพระอรหันต์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุที่ภูกำพร้า เนี่ยดีอกดีใจกันมากมายทุกคนก็ต่างคนต่างทำ ทำ ร่างกายให้สะอาดด้วยกายวาจาและใจต่างคนต่างทำกายวาจาใจให้สะอาดเพื่อจะรองรับและอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจาก พระอรหันต์ที่อัญเชิญมาทีนี้พระอรหันต์องค์ที่อัญเชิญมาเนี่ย ก็ พักอยู่ที่บนยอดภูเขาภูเพ็ง ในยอดภูเขาภูเพ็งตรงเนี้ย อาตมาขึ้นไปดูมาแล้วนะ ปัจจุบันนี้เขาเรียกกันว่าพระธาตุภูเพ็ง นะพระธาตุภูเพ็ง ทีนี้ในพระธาตุภูเพ็งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครเนี่ย เข้ามาไปนครพนมก็ประมาณสักสามสิบกิโล สามสิบกิโล เขาเองก็ดีอกดีใจกันทั้งนั้น เขาก็ทราบว่าองค์พระอรหันต์ที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย พักจำวัดอยู่ที่บน บนบนเขาภูเพ็ง นะเขาก็เลยตัดสินใจว่า ผู้ชายเนี่ยก็จะสร้าง สร้าง พระเจดีย์ รองรับ พระบรมสารีริกธาตุเพื่อที่จะขอจากองค์พระอรหันต์เนี่ยมาบรรจุไว้ตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยทุกคนก็ดีอกดีใจว่าจะได้สร้าง แต่ ห้ามผู้หญิงเนี่ยมายุ่งเกี่ยว ห้ามผู้หญิงมายุ่งเกี่ยวด้วยนะ ในที่สุดเนี่ย พระนางเจงเวง พระนางเจงเวงเนี่ยเป็นมเหสีของพระราชาหรือเจ้าเมืองสมัยนั้นไม่ใช่พระราชานะเป็นเจ้าเมืองเป็นมเหสีของเจ้าเมืองหรือเป็นภรรยาของเจ้าเมืองในสมัยนั้นน่ะ ก็ จะไปร่วมสร้าง พระธาตุที่รองรับบรรจุพระธาตุด้วยผู้ชายก็ไม่ยอมพอไม่ยอมเสร็จพระนางพระนางเจงเวงเนี่ยก็เลยตัดสินใจเกณฑ์ สตรีทั้งหลายเนี่ยมาประชุมกันว่า เราเนี่ยจะต้องสร้าง สถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแข่งกับผู้ชาย จะมีความเห็นเป็นอย่างไรเพราะผู้ชายเนี่ยไม่ยอมให้พวกเราไปร่วมด้วย อ้าวผู้หญิงทั้งหลายสตรีทั้งหลายก็บอกไม่ได้เราต้องสร้างแข่งกับผู้ชายให้ได้
วันนี้จึงขอใช้คำว่าเจริญพรและสวัสดี